ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ต่อเบื้องหน้า
ต่อเบื้องหน้า
พระอาจารย์ถนอม
พระอาจารย์ถนอม
ทีปังกโล
ทีปังกโล
สิ่งอันใดที่ข้าพเจ้า
สิ่งอันใดที่ข้าพเจ้า
ผิดพลั้งพลาดไป
ผิดพลั้งพลาดไป
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
อันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรแล้ว
อันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรแล้ว
ที่แล้วมาข้าพเจ้า
ที่แล้วมาข้าพเจ้า
ขอขมาขอโปรดได้รับคำ
ขอขมาขอโปรดได้รับคำ
ขอขมาจากข้าพเจ้า
ขอขมาจากข้าพเจ้า
ส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมด
ส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมด
ในครั้งนี้ข้าพเจ้า
ในครั้งนี้ข้าพเจ้า
ขออุทิศแต่รอบครอบจักรวาล
ขออุทิศแด่รอบครอบจักรวาล
วิมานพรหมยมโลก
วิมานพรหมยมโลก
รอบครอบจักรวาล
รอบครอบจักรวาล
บันดาลมนุษย์แล้ว
บันดาลมนุษย์แล้ว
อุทิศสิ่งนี้ด้วยข้าพเจ้า
อุทิศสิ่งนี้ด้วยข้าพเจ้า
ปรารถนาขอความสุข
ปรารถนาขอความสุข
ความเจริญจงมีแก่ตัวข้าพเจ้า
จงมีแก่ตัวข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้าด้วย
ครอบครัวข้าพเจ้าด้วย
มรรคสี่ผลสี่
มรรคสี่ผลสี่
พระนิพพานหนึ่ง
พระนิพพานหนึ่ง
พุทธังวันทามิ
พุทธังวันทามิ
ธัมมังวันทามิ
ธัมมังวันทามิ
สังฆังวันทามิ
สังฆังวันทามิ
สาธุ
อโหสิอโหสิอโสโสโสอโหสิขออโหสิกันทุกคนเนาะมาเรียนที่มีอะไรผิดพลาดพลั้งไปก็อโหสิกันทุกคน เดี๋ยวเราขอ ไปมอบไปประกาศเลยไป